มีคำถามมาถามเหมือนกันครับว่า
มาถามว่า
ละหมาดสุนัตที่บ้านจะมีผลบุญได้ขนาดไหนเท่ากับมัสยิดไหม
อ๋อ
ครับ
ประเด็นเนี่ยมันก็ต้องลงไปในรายละเอียด
ครับ
นะ
เอาว่าแต่ละหมาดตะเราะแวะก่อนละหมาดตะเราะแวะก่อนละหมาดที่บ้านเนี่ย
ถ้า ครับ ละหมาดที่บ้านนะเขาก็ดูญะมาอะห์
ครับ
เขาดูญะมาอะห์เขาดูเนื้อหรือมาตรฐานหรือคุณภาพของตัวละหมาด
อ๋อครับครับครับ
ถ้าละหมาดที่บ้านเนี่ยอ่านกันยาวยืนกันยาวละหมาด20จบไปประมาณสักยุซนึงเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องเจ๋งกว่าละหมาดสุเหร่าที่อ่านกันต้นสั้นๆแล้วก็ญะมาอะห์น้อย
อืมครับ
คือเขาดูที่ตัวอิบาดัตเขาไม่ได้ดูที่ตัวสถานที่ณเวลานี้เนี่ยเผลอๆละหมาดที่บ้านเนี่ยอัฟดอนกว่าละหมาดที่มัสยิดเพราะมัสยิดไม่มีญะมาอะห์
ครับ
เราจะไปโดอยู่คนเดียวละหมาดคนเดียวที่มัสยิดณเวลานี้เนี่ย
ครับ
กับละหมาดที่บ้านแล้วเราได้ญะมาอะห์ที่ไหนดีกว่า ที่บ้านดีกว่าอาจารย์เขาไม่ได้ดูที่เขาดูตัวอิบาดัตที่เกิดขึ้น
ที่บ้านใช่ครับใช่ ฮะ ด้วย ครับผมอาจารย์ครับ